สวัสดีเพื่อนๆในโลกโซเชียลทุกคนอีกครั้งนะครับ ฝนกำลังจะตกนะครับ เดี๋ยวผมแต่ผมก็จะร้องเพลงให้ฟังต่อนะครับ ขอหยิบเอาผลงานเพลงของ ครูรุ่งเรืองดาวสุรินทร์นะครับ ในเพลง แผลรักสลักใจครับ เพลงเป็นเพลงที่ใช่และใจที่ชอบเพลงหนึ่งครับ เนื้อหาอารมณ์ครับชอบมาก เชิญฟังนะครับ เป็นแผล ในกายแค่ไหนทนได้แต่แผลรักปักดวงใจ พี่ทนไม่ได้หรอกนะ รักเอ่ยไม่เคยจะสมอุรา ชีวิตเจียนบ้า เกิดมานี่ทุกข์ใจ หนึ่งสองผ่านไปรักไม่มีซื้อ จนผู้คนเลื่องลือ นามระบือลือทั่วแดนไทย สามก็ช้ำ กระนำซ้ำแล้วจากไกล คิดแค้นในใจ ทำไมถึงต้องเป็นเรา พายุกระหน่ำซ้ำหลายครั้งหลายครา ไม่มีปัญหา พาให้คลายเศร้า แต่แผลรัก สลักในหัวใจเรา สุด จะบรรเทา มีแต่เศร้า หม่นหมอง เตือนไว้ทั่วแดนแฟนแฟนมากนะ จงคิดพิจารณา เดี๋ยวจะน้ำตากลัดนอง จะหารัก สมัครคิดหาคู่ครอง ควรนึกและตรึกตรอง จะไม่เศร้ามองร้องไห้ ระทม จบแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับฟัง